วันนี้ทีมเบสบอลของไทยเรานะคะ ประเดิมสนามนัดแรกแล้วก็ทำผลงานได้ดีค่ะ ชนะเวียดนามไปขาดลอยค่ะ มาดูผลการแข่งขันกีฬาเบสบอลในมหกรรมกีฬาซีเกมส์นะคะ จัดกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 60 พรรษา ที่อำเภอธัญบุรีค่ะ ทีมชาติไทยประเดิมสนามเจอกับทีมชาติเวียดนามนะคะ ซึ่งวันนี้นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมพร้อมกับให้กำลังใจนักกีฬาด้วย การแข่งขันมีทั้งหมด 9 อินนิ่งค่ะ ปรากฏว่าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เล่นไปได้แค่ 5 อินนิ่งเท่านั้น ทำคะแนนทิ้งห่างเวียดนามขาดลอย 16-0 รัน ทำให้ไทยเราชนะน็อกไม่ต้องเล่นในอีก 4 อินนิ่งที่เหลือค่ะ ทัพเบสบอลชายทีมชาติไทยประเดิมเก็บชัยนัดแรกซีเกมได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว นัดต่อไปทีมชาติไทยจะดวลกับสปป.ลาวนะคะ แข่งขันวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลา 14 นาฬิกาที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 60 พรรษา ที่บริเวณรังสิตคลอง 6 นะคะ เบสบอลชายซีเกมคราวนี้มี 7 ชาติเข้าร่วมค่ะ เขาจะดวลแบบพบกันหมด นำทีมอันดับ 1 และ 2 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปชิงเหรียญทองกัน ส่วนทีมไหนจบอันดับ 3 และ 4 ไปชิงเหรียญทองแดงค่ะ